รู้ไหมคะว่าชามแบบนี้ค่ะ คือต้นแบบของหมวกในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเชียวนะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ จะมาไขข้อข้องใจให้ค่ะ และจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะค่ะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นนะคะ ได้มีทหารบาดเจ็บล้มตายจากศีรษะเนี่ยค่ะจำนวนมากเลย เพราะว่าโดนสะเก็ดระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงมาค่ะทำให้บาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากนะคะ และมีทหารอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่เขารอดชีวิตมาได้นะคะ เขารอดมาได้ยังไงนะคะมาฟังเลยนะคะ เขารอดมาโดยการเนี่ยค่ะ เขาใช้ชามเนี่ยนะคะ ชามอาหารเนี่ยแหละค่ะ เป็นโลหะนะคะ มาสวมอยู่บนหัวของเขานะคะ แต่ก่อนที่เขาจะใช้ชามโลหะในสวมบนหัวเนี่ย เขาจะใช้ผ้านี่แหละค่ะ วางก่อนนะคะนี่เขาใช้ผ้าแบบเนี้ยวางลงไปบนหัวก่อนนะคะนี่อย่างนี้ก่อนเลย หลังจากนั้นนะคะ เขาได้ใช้ชามอาหารที่เป็นโลหะนะคะ วางอยู่บนหัวอีกทีนึงค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีนี้ของเขานี่แหละค่ะที่ทำให้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บไม่เสียชีวิต เพราะทหารจำนวนมากในขณะนั้นนะคะโอ้โหตายไปจำนวนมากเลยค่ะ ทุกคนแบบเขาก็เอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทหารคนนี้เขาถึงรอดชีวิตกลับมาได้นะคะ สืบไปสืบมาจึงรู้ได้ว่าทหารคนนี้นะคะ เขามีวิธีนี่แหละค่ะ เอาชามโลหะนี่แหละค่ะ สวมอยู่บนหัวเขาเวลาเขาวิ่งหนีระเบิดจากเขาเรียกว่าอะไรระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงมาจากบนฟ้านี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะนะคะชามนะคะ สมัยนั้นเนี่ยชามโลหะสมัยนั้นเนี่ยจึงเป็นเขาเรียกว่าชายคนนี้จึงเป็นต้นแบบค่ะของคนที่เขาจะทำหมวกของประเทศฝรั่งเศสสมัยก่อนค่ะ คือเป็นต้นแบบของการทำหมวกในประเทศฝรั่งเศสสมัยก่อนค่ะ แต่ในการทำหมวกในช่วงแรกๆนั้นนะคะ หมวกที่เขาทำเนี่ยนะคะเขาสามารถป้องกันได้เพียงอะไรสะเก็ดระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่เท่านั้นนะคะ อย่างเงี้ยเวลาเขาใส่ไปอย่างเงี้ย เวลาเขายิงลูกกระสุนปืนใหญ่มาใช่ไหมคะ กระสุนปืนใหญ่มันก็จะแตกใช่ไหมคะ ก็แตกปุ๊บกลายเป็นสะเก็ดระเบิดส่วนใหญ่คนคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะโดนบาดเจ็บเนี่ยโดยเฉพาะหัวจะตายเร็วมากนะคะ ถ้าตามเนื้อตามตัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตาย แต่ส่วนใหญ่เลยเพราะมันหล่นมาอย่างนี้นะคะจากบนฟ้าเนี่ยมันก็คือจะโดนหัวเราได้ง่ายแค่นั้นเองค่ะ แล้วนะคะ ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจึงได้ทำการนะคะ คิดค้นวิเคราะห์ว่าจะทำยังไงให้ทหารเนี่ยมีหมวกใช้ในขณะนั้นนะคะ และลดการเสียชีวิตของทหารในตอนนั้นได้อย่างดีค่ะ แต่นะคะถึงแม้อ๋อเดี๋ยวนะคะ คือเขาเนี่ยคิดค้นได้เมื่อปีพศ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด ในสมัยนั้นนะคะ ถึงแม้จะคิดค้นหมวกทหารได้ แต่มันก็สามารถป้องกันได้เฉพาะสะเก็ดระเบิดนะคะ ที่มาจากบนฟ้าได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถนะคะ ป้องกันจากการยิงโดยตรงเนี่ย เดี๋ยวถ้าใครมายิงโดยตรงบนศีรษะหรือบริเวณเนี้ย มันไม่สามารถป้องกันได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเอ่อมันยังไม่สามารถป้องกันลูกกระสุนได้ แต่สามารถป้องกันได้เฉพาะเอ่อระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่ การระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่เท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ มีของโบราณของสะสมให้ท่านได้เลือกชมมากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น แล้วเรายังเปิดให้ท่านชมฟรีนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากมีนักเรียนนักศึกษาหรือท่านใดที่มาเป็นหมู่คณะนะคะ ต้องการมาเยี่ยมชมในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราเปิดให้เข้าชมได้นะคะ เพียงแต่ท่านต้องโทรมาหรือแจ้งล่วงหน้าที่เฟซพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่พิษณุโลกเท่านั้นนะคะ เราจึงจะสามารถเปิดให้ท่านได้ แต่ท่านต้องโทรมาล่วงหน้าอย่างน้อย ห้า วันนะคะ ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่ของเราด้วยนะคะเอ่อชื่อเต็มๆของเราใน Facebook ก็คือพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่พิษณุโลกนะคะ แต่ชื่อเต็มๆของในพิพิธภัณฑ์เราก็คือพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ เราอยู่ห่างจากวัดใหญ่หรือวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดผ่านมาพิษณุโลกนะคะ มาเยี่ยมชมเราได้นะคะ แต่เราเปิดช่วงนี้เฉพาะวันเสาร์นะคะ เพราะวันธรรมดาเนี่ยผู้พันไก่เขาทำงานรับราชการอยู่ค่ะ เราอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคูหรือจุดสังเกตง่ายๆก็คือในพิษณุโลกจะมีที่เดียวนะคะ จุดสังเกตอันนี้ก็คือมีกำแพงเมือง และมีหมวกใหญ่ด้วยค่ะอยู่บนกำแพง นี่คือสถานที่ที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เราตั้งอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจเชิญนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ เนี่ยต้นแบบของหมวกในสมัยโบราณ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเป็นจริงๆอ๋อแล้วที่พิพิธภัณฑ์ของเรายังมีหมวกในสมัยสงครามโลกให้จัดแสดงให้ดูด้วยนะคะ ของแท้นะคะไม่มีของปลอมของก๊อปปี้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ